อืมลูกชิ้นกุ้งที่นี่อร่อยเขาใส่แห้วด้วยคุณผู้ชม อืม อืม เธอบอกว่าซอสเย็นตาโฟที่นี่อร่อย แล้วผักบุ้งเขากรอบ อืม พริกข้าวคั่วเองนะเนี่ย เป็นพริกผัด โอ้ชอบกินเผ็ด <laughs> เขาตกใจเลยเขาโวยเลยเขาบอกโอ้ยพริกเผ็ดมากนะ เขาไม่รู้ว่าแม่ลีน่าเนี่ยกินเผ็ด แม่สั่งไปแล้วมะนาว พี่ฉันสั่งไปแล้วน้ำผึ้งมะนาวสองแก้วแม่สั่งให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> พี่เขาบอกอุ้ย ก็ตกใจเลยไง เขากลัวแบบก็ตกใจเลยแบบโอ้ย ขอน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมาหน่อยพี่ชามหนึ่งเดี๋ยวคิดเงินได้ จะมาเติมมันจะได้ ไลฟ์สดแล้วมันจะสวยมันจะได้น่ากินเดี๋ยวจะกินเต้าหู้วันนี้นะคุณผู้ชมร้านเขามีเมนูเยอะนะผัดไทยก็มีนะเนี่ยมีต่างชาติมากินเต็มเลย ขายดีมากขายมาตั้งแปดสิบกว่าปีอ่ะ ขายตั้งแต่รุ่นพ่อเขาแซ่พัว อืม อร่อยมากคุณผู้ชม กรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก อ่ะมาเลย อ่ะเอาน้ำซุปมาถ้วยหนึ่งจะมาเติมตรงนี้ ไม่ใช่เติมให้มันสวยงามมันไลฟ์สดโอ้ยน่ารักจังพี่ขอบคุณมาก เออ โอ้ยเขาน่ารักมากเขาให้เล้งมาด้วยนะคุณผู้ชม โอ้ยดูสิคุณผู้ชม น้ำแกงน่าสดไหม ให้เล้งมาด้วยน่ารักมาก ขายมาแปดสิบกว่าปีเย็นตาโฟในตำนานอันนี้คือแบบว่าต้มยำเขามีน้ำข้นกับน้ำใสนะคุณผู้ชมแล้วก็ใส่บะหมี่กรอบมันด้วยนะ เนี่ยกินไปกินมานะคุณผู้ชมมันเนี่ยมันเหมือนจะกินอะไรหรือเปล่าข้าวซอย อืม ต้มยำเขาเนี่ยอร่อยมากคุณผู้ชมเหมือนกับ ต้มยำน้ำข้นอ่ะ อืมสุดยอดเลย อืมอร่อยมาก เป็นเย็นตาโฟที่อร่อยมากเลยต้มยำเนี่ยมาต้องสั่งเลยนะ เพราะมันกินไปกินมาเหมือนข้าวซอยเพราะมันมีหมี่กรอบด้วย อืมอืม สุดยอดเลยอร่อยมากร้านนี้ เป็นเย็นตาโฟในตำนานแปดสิบกว่าปี ขายตั้งแต่รุ่นพ่อจนมารุ่นลูกเนี่ย เพราะแบบบ้านเนี้ยเขาอยู่มาเนี่ยแปดสิบกว่าปีนะคุณผู้ชมบ้านเนี้ย น้องขายดีมากต่างชาติมากินเต็มเลย อืม อืม เป็นต้มยำที่อร่อยที่สุดในโลก สุดยอดเลยอ่ะคุณผู้ชม เพราะมีใส่หมี่กรอบด้วย แล้วก็มีใส่เกี๊ยวกรอบด้วยมีใส่หมูสับมีใส่ปลาเส้นด้วย เส้นปลาเอาจู้ๆให้แม่หน่อยจู้ๆ อร่อยมาก มีใส่กุ้งสดด้วยนะสุดยอดเลยอ่ะ อือ สุดยอดเลยคุณผู้ชมอร่อยมาก วุ้นเส้นแห้งอ่ะ สองคนอิสลามกินนะไม่ไม่ใส่หมูอะไรทั้งสิ้นนะพี่ อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ พัวกี่ตรงข้ามถนนพระอาทิตย์เขาขายตั้งแต่เช้า มันมีอาหารหลายอย่างนะอาหารตามสั่งก็มี อืม สุดยอด อร่อยมาก วิเล้งเขาอร่อยมากเลย คุณผู้ชมเล้งเขาเนี่ย มันยังมี texture ให้เคี้ยวอ่ะสุดยอดอ่ะ มันไม่มันไม่เปื่อยจนเกินไปไง เล้งเขาอะอร่อยมาก เขาน่ารักมากเขาให้เล้งชั้นชิ้นเบลิ่มเลย เอาเครื่องปรุงไหมแม่ก็เทสหมด พี่เอาเครื่องปรุงพวงใหม่ไหมเขา สงสารเขาฉันเติมจนหมดไง ให้เขาเขาก็ไม่มีเติมสงสารเขา โอ้ยอร่อยมากคุณผู้ชม อืม สะใจเลยอ่ะ เจ้าของร้านใจดีมากให้เล้งชิ้นชิ้นเบอร์เริ่มเลย อืม อร่อยมาก อืม อันนี้ต้องได้รางวัลมิชลินเลยนะร้านเนี่ยพ่ออร่อย ต้องได้รางวัลมิชลิน อร่อยมากอ่ะ สมควรได้รับรางวัลมิชลินเลยคุณผู้ชมเนี่ย อืม อันนี้เป็นแบบฮะแล้วเกี๊ยวกุ้งอร่อยมากนะคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาลวกเส้นอร่อย อืม ลวกเส้นอร่อยมาก คนลวกเส้นเขามืออาชีพ เนี่ยคุณผู้ชมอร่อยมาก อืม บะหมี่เขาหอมมากเป็นบะหมี่ไข่ เกี๊ยวกุ้งอร่อยมากกุ้งเป็นตัวๆเลยนะ อืม เขาลวกเส้นเก่งมาก แล้วน้ำเขาร้อนเนี่ย บางที่อ่ะ มันให้ ให้ให้ลูกจ้างตำใช่ไหม มันซีซัวน้ำมันไม่ร้อน เส้นมันลวกมันก็ไม่สุก อันนี้มันร้อน โอ้ยพริกก็อร่อยมากเลย คุณผู้ชมพริกก็อร่อยมากอ่ะ ครัวกี่เย็นตาโฟ ตรงข้ามถนนพระอาทิตย์และตรงถนนพระอาทิตย์ตรงข้ามกับพี่พี่บางลำพูหรือว่าสวนสันติชัยประการคุณผู้ชม เขาขายตั้งแต่เช้าอ่ะเจ้านี้ เขาเป็นแบบ หมูสับอะแม่จะไม่ชอบกินหมูเด้งมันไม่อร่อยอันนี้เป็นหมูสับแบบโบราณ อันนี้ชอบมาก อืม ให้ห้าดาว กินแล้วสมควรแหละให้รางวัลมิชลินเลยเจ้านี้ต้องให้รางวัลมิชลินเลย อืม ไอ้บีกูมองมึงมากินเลยเนี่ยมากินเลยเนี่ย อันนี้สมควรได้รางวัลมิชลิน แล้วร้านเขาสะอาดสะอ้านด้วย สะอาดสะอ้านพวงพริกอะไรแก้วนี่สะอาดมากเลย เนี่ย สะอาดสะอ้าน เนี่ย อาหารของเขาอะสะอาดสะอ้าน ร้านเขาสะอาดสะอ้านขนาดอันนี้นะแปดสิบกว่าปีแล้วยังแบบ สะอาดมากเลยอะคุณผู้ชม เนี่ยบ้านนี้เขาอยู่มาแปดสิบกว่าปีแล้วคุณผู้ชม อร่อยมาก มีความสุขมากเลยอร่อยมากเลย สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อนะคะคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ อ่ากินแล้วมันจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มแล้วก็ช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ช่วยในการบำรุงผิว มีวิตามิน อี วิตามิน บี วิตามิน ซี และแคลเซียมรับประทานนะคะสิบห่อร้อยสองร้อยแก้วหนึ่งเดือนน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ แอท ลีน่า ดอท แก๊งไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงไทยพีชาไทยนะคะห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานนะคะไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งนะคะบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวนะคะแล้วก็คุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงค่ะห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่ไม่มีอย.นะคะรับประทานนะคะ เอ่อหกห่อนะคะ สามพัน ไม่ขายเราขายแค่พันเดียวส่งฟรีนะคะมีหกสิบซองหกสิบแก้วนะคะมีอย.ค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงไดมอนด์เบอร์รี่ชามะนาวนะคะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะอ่ากล่องหนึ่งห้าร้อยห้ากล่อง สองพันห้าร้อย ไม่ขายเราขายแค่พันเดียวส่งฟรีนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ at ลีน่า ดอท แกงค่ะสลิมลิงไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะห้าร้อยไม่ขายเราขายห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีชงได้ห้าสิบสอง ห้าสิบแก้วมีอย.นะคะรับประทานก่อนนอนนะคะแปดชั่วโมงมันจะดีถอกล้างลำไส้รับประทานสิบสองกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบแก้วนะคะหนึ่งเดือนน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงค่ะ อันนี้นะคะ สลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่านะคะกล่องหนึ่งมีสิบสองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดถั่วเชื้อนะคะกล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายเราขายสี่กล่องนะคะ สองพัน ขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้สี่สิบสอง สี่สิบแก้วค่ะคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงมีอย.นะคะ อุ้ย ลืมเอาไอ้ตึมเป็นเฟสปูชิโน่มาหยิบผิด <laughs> ลืมมาค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะก็โทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ at leena dot gang ไลน์มี at l e e n a dot g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ